สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง ไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งสิพาทุกๆคนมาเบิ่ง วิธีการ เท เอ่อ รั้วเนาะค่ะพี่น้อง คือไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ สิเฮ็ดรั้วล้อมนาเนาะค่ะเนาะเพราะว่าโปรเจกต์ของเราก็คือ โคกหนองนาเนาะค่ะเนาะ โคกหนองนาอาณาจักรของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเราก็เพิ่งเริ่มเฮ็ดเนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ เพิ่งเพิ่งเริ่มมาเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ สำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาเนาะ คือณตอนนี้นะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ มาเทเอ่อเสารั้วไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับพื้นที่นาของเราเนาะค่ะเนาะ นี่นะ พื้นที่นาของไก่ขันบ้านทุ่งนะมันสิเป็นรูปตัว L เนาะค่ะเนาะ อันดับแรกเลยนี่ เราก็ต้อง วัดแนวก่อนเนาะค่ะเนาะตามหมุด ของโฉนดที่ดินเนาะค่ะเนาะ เราก็วัดไปเนาะค่ะ สำหรับโปรเจกต์นี้นะอีกยาวไกลเด้อค่ะพี่น้องเพื่อสิแล้วเสร็จเนาะเราก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ สิเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะสำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาเนาะเราสิเฮ็ดจั่งใดแหน่เราสิเอาหยังมาปลูกแหน่เราสิเอาหยังมาลงแหน่เราสิขุดบ่อหม้องใดแหน่นี่ ก็คือ คอยติดตามกันไปในอนาคตเนาะค่ะพี่น้องเนาะไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิพยายามอัปเดตให้เบิ่ง เรื่อยๆเนาะค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้เนาะโคกหนองนา อาณาจักรของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ โดยพื้นที่ทั้งหมดหม้องนี้นะสิมีประมาณยี่สิบไร่เนาะค่ะ ก็คือบ่แม่นว่าของไก่ขันบ้านทุ่งคนเดียวนะไก่ขันบ้านทุ่งนะมีพี่น้องทั้งหมดอยู่หกคนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องอะ อ๋อ พ่อแม่น่ะเพิ่นแบ่งที่ให้เบิดทุกคนแล้วเนาะค่ะเนาะแต่ว่าด้วยพี่น้องของเรานี่ก็ยังผูกพันยังเหนียวแน่นอยู่เนาะ เราก็ สิ เอาที่หม้องนี้น่ะยี่สิบไร่นี่ ก็คือ เฮ็ดรั้วรวมกันเบิดเนาะค่ะพี่น้องแล้วเราก็สิใช้พื้นที่นำกันเนาะ แต่ว่าเวลาอยู่นะเราก็สิอยู่ของไผของมันนั่นล่ะบนบนเนื้อที่ของไผของมันนั่นล่ะคนละ สี่ไร่ห้าไร่นั่นล่ะแต่เพียงแต่แต่ว่าเวลา ล้อมรั้วจั่งซี้นี่เราสิล้อมเป็นแปลงเดียวกันให้เบิดเลยเนาะค่ะทั้งยี่สิบไร่เนาะ แต่ว่าสำหรับมื้อนี้เนี่ย มันเป็น เพิ่งเฮ็ดเนาะค่ะเนาะนี่นะเพิ่งสิมาฝังลวด ลวดหนามเนาะค่ะเนาะล้อมนาไว้เนาะโครงการของเราก็สิสิเลี้ยงงัวปล่อยเนาะค่ะ สำหรับโคกหนองนาของเราเราสิเลี้ยงงัวปล่อยเนาะหม้องเฮ็ด เฮ็ดบ้านอยู่ก็เฮ็ดเนาะค่ะหม้องเลี้ยงงัวก็เลี้ยงไปแล้วก็ อนาคตก็ สิปรับพื้นที่ ปลูก ปลูกนั่นปลูกนี่ก็ว่าไปเนาะ เฮ็ดเป็นถนนหนทางที่เราสิแล่นในทุ่งไร่ทุ่งนาเรานี่แหละเนาะ แล่นในพื้นที่ของเรานี่แหละเนาะ เราก็ต้องปรับถนนหนทางใหม่ ให้เป็นเส้นทางที่รถแล่นได้ในพื้นที่ของเรานี่เนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งน่ะ สิพาทุกๆคนมาเบิ่งวิธีการเท เทคานเนาะค่ะ เทรั้วลวดหนามนี่ล่ะ เฮ็ดจั่งใดมันสิ มันสิแบบถาวรก็เว้าง่ายๆเนาะค่ะเนาะ คือเรามีการฝัง ฝังไอ้ ฝังลงไปแล้วนี่เราก็มีการตอกตอกตอกเนาะค่ะเนาะ อันนี้คือเราได้ระดับแล้วนะคะ เราก็สิตอกให้มันแน่นๆเนาะค่ะ หลังจากหันมาเราก็สิได้เท เทไอ้เทปูนอีกทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ มันเป็นวิธีที่แบบว่าเฮ็ดให้เสาบ่ล้มเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ไก่ขันบ้านทุ่งพาทุกๆคนมาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ สำหรับหน้านี้นี่เนาะ หน้าที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดนี่ คือ เว้าง่ายๆก็คือเส้นนี้นะ สิมีความยาวประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะเนาะ เราก็ใส่เสาประมาณยี่สิบหกต้นเนาะค่ะ ก็สิประมาณยี่สิบห้าช่วง ช่วงละสามเมตรเนาะ แต่ว่าเราใส่เสายี่สิบหกต้นเนาะค่ะเนาะ สำหรับไอ้เจ็ดสิบห้าเมตรนี่ไก่ขันบ้านทุ่งนี่ ลงทุนโดยประมาณคร่าวๆนี่ก็สี่พันห้า สี่พันหกนี่ล่ะ โดยประมาณนะคะ สี่พันหก มันก็แล้วแต่อุปกรณ์ของไผของมันสิ สิซื้อถูกหรือซื้อแพงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองนี่ซื้อเสาปูนพวกนี้มานี่ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเด้อค่ะพี่น้อง ศรีสะเกษเนาะค่ะ โคตรแพงเลยเด้อ ถ้าเทียบกับโคราชนะ โคราชนี่ต้นละแปดสิบเก้าสิบบาท พอมาเจอของศรีสะเกษต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ยังตกใจเลยเนาะค่ะเนาะ สำหรับเสาล้อมรั้วหนาม ล้อมไร่ล้อมนาแบบนี้เนาะ ศรีสะเกษอำเภอพยุห์โคตรแพงมากๆเลยเด้อค่ะนี่นะ ไก่ขันบ้านทุ่งเองน่ะ สิเฮ็ดหน้าเดียวก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เฮาสิเฮ็ดแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวก่อนเนาะ เอาให้สิ้นสุดตั้งแต่ต้นทางแล้วก็ ยันสุดที่ของเฮานั่นล่ะเนาะ โดยประมาณช่วง ช่วงที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่สิมีความยาวอยู่ประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะ ยี่สิบห้าช่วง ช่วงละสามเมตรเนาะค่ะ ก็สิได้ประมาณเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะ ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่เนาะ ใส่เสาปูนยี่สิบหกต้นเนาะค่ะ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเนาะ แล้วก็ใส่ทรายน่ะครึ่งคิวเนาะค่ะ ทรายนี่คิวละสี่ร้อยเนาะ ครึ่งหนึ่งก็คือสองร้อยจั่งซี้เนาะค่ะ แล้วก็หินนี่ก็สิใส่ประมาณเศษหนึ่งส่วนสี่คิวเนาะ หินนี่ คิวละแปดร้อยเนาะ เราใส่เศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือสองร้อยนั่นล่ะค่ะ มารวมๆเบิ่งแล้วนะเสายี่สิบหกต้นนะสิตกที่ สามพันเก้าร้อย เนาะ แล้วก็ ทรายอีกสองร้อยแล้วก็หินอีกสองร้อยเนาะค่ะที่เราเฮ็ดอยู่นี่เนาะ กับระยะ เจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะเฮาทิ้งช่วงเสานี่ก็คือสามเมตรเนาะค่ะ สามเมตรสามเมตรเนาะค่ะช่วงห่างระหว่างเสาเนาะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เฮาเฮ็ดอยู่นี่นี่สองมื้อเนาะค่ะพี่น้องนี่นะ มื้อนี้นะก็มืดค่ำไปแล้วเด้อค่ะนี่นะสำหรับมื้อนี้เนาะเพียงแต่ว่า แดดมันส่องเนาะค่ะเนาะมันก็เลยสิได้แบบเป็นเป็นบรรยากาศช่วงหัวค่ำเนาะค่ะนี่นะ ซึ่งมื้อแรกเองก็เฮ็ดยังบ่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่า มื้อที่สองมาเราก็ต้องมาต่ออีกเนาะค่ะ นี่ก็เป็นโปรเจกต์ใหม่ของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะพี่น้องจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้อยู่ในใจมานานแล้วเนาะค่ะเพียงแต่ว่าเราบ่มีโอกาสได้เฮ็ดจักเทื่อเนาะ พอมีโอกาสได้เฮ็ดไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ได้ถ่ายคลิปให้ทุกๆคนได้เบิ่งนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะ ก็ คอยติดตามไปเรื่อยๆเด้อค่ะว่าไก่ขันบ้านทุ่งสิเฮ็ดหยังแหน่เนาะ ที่ผ่านมานี่เราก็มีการปลูกหอมปลูกกระเทียมเนาะค่ะเนาะมีการ อัดฟาง เก็บฟางข้าวไว้ใช้จั่งซี้เนาะค่ะเนาะมันก็เป็นอีก ไอ้ โปรเจกต์หนึ่งที่อยู่ในโครงการนี้ล่ะโคกหนองนานี่ล่ะเนาะที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดอยู่นี่เนาะ นี่มื้อที่สองมานี่ เฮามาเฮ็ดต่อเนาะค่ะพี่น้องนี่นะโดยบรรยากาศเนาะค่ะนี่นะ ก็สิมี สระน้ำเนาะมี เถียงนาน้อยเนาะค่ะที่เฮาเฮ็ดไว้นั่นเนาะแต่ว่าอนาคตก็สิเป็นบ้านนั่นนะคะเนาะ เฮาสิล้อมรั้วไว้ทั้งเบิดเลยเด้อค่ะ ยี่สิบไร่นี่เฮาสิเลี้ยงวัวปล่อยเนาะค่ะเนาะ เฮาสิปล่อยในพื้นที่ของเฮาเนาะค่ะ สิบ่ต้องไปวุ่นวายผู้ใดเนาะอีกอย่างหนึ่งเฮาบ่ต้องไปผูกเชือกเนาะค่ะพี่น้อง เฮาบ่ต้องไปตอกเสือกวัวเสือกควายปอกปอกปอกคือเห็นนั่นล่ะค่ะนั่นคือตอกเสือกวัวเสือกควายเนาะค่ะเนาะ อันนั้นน่ะคือเลี้ยงแบบผูกเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอนาคตเฮาสิเลี้ยงวัวแบบปล่อยเนาะค่ะ เฮาก็เลยต้องล้อมรั้วไว้เนาะ ล้อมรั้วไว้ในเนื้อที่ของเฮานี่ล่ะ นี่ก็คือการผสมปูนเนาะค่ะเนาะนี่นะ นี่เนาะ ทั้งเบิดนี่เจ็ดสิบห้าเมตรเด้อค่ะพี่น้องนี่ไก่ขันบ้านทุ่งพายางอยู่นี่เนาะ เดี๋ยว ไก่ขันบ้านทุ่งสิพายางขึ้นถนนเนาะค่ะ สำหรับข้างหน้าน่ะก็เป็นถนนเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ แต่ที่เฮาเฮ็ดอยู่นี่ก็เป็นถนนเข้านาเฮาเนาะค่ะ นี่ เฮาก็มาถึง ถนนเข้าหมู่บ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่นะพอแนมลงไปเนาะค่ะนี่นะ สำหรับช่วงนี้เนาะค่ะสำหรับหน้านี้นะเจ็ดสิบห้าเมตรกะ ถือว่า ฝังแล้วแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะเพียงแต่ว่า ยังรอเท เทปูนอยู่เนาะค่ะเนาะแต่เรื่องฝังนี่คือฝังแล้วแล้วเนาะค่ะเนาะ เฮาก็รอเทปูนให้ครบทุกต้นทุกต้นเนาะ วิธีนี้นี่เป็นวิธีที่เฮ็ดให้เสาบ่ล้มเนาะค่ะพี่น้องเฮาฝังแล้วเฮาก็เทปูนไว้นำเนาะ นี่เนาะค่ะ สิ้นสุดวังนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนะสิ้นสุดวังเสาสุดท้ายนู่นเนาะ สำหรับเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะเนาะ นี่เนาะค่ะสิ้นสุดอยู่นี่เนาะ สำหรับเจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะก็ยังเหลืออีกหน้านึงเนาะค่ะนี่หน้านี่เนาะเหลืออีกยาวไกลเนาะค่ะนี่นะ แต่ว่าเฮาก็สิค่อยๆเฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ตามงบที่มีอยู่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเฮ็ดทั้งเบิดเลยบ่ได้เนาะเพราะว่าใช้งบหลายแรงเนาะค่ะเนาะ สำหรับช่วงนี้ไก่ขันบ้านทุ่งเองก็สิได้แค่ช่วงนี้ก่อนเนาะค่ะเจ็ดสิบห้าเมตรนี่ล่ะ นี่เนาะ นี่ล่ะวิธีการเทเทรั้วเนาะค่ะนี่นะ พอแต่ฝังดินไปแล้วนี่เฮาก็ ตอกให้แน่นๆเนาะแล้วเฮาก็ เทปูนไว้จั่งซี้ล่ะเนาะค่ะนี่นะ เพื่อความอยู่เพื่อความแน่นเพื่อความบ่ล้มเด้อค่ะเด้อ นี่ล่ะเป็นวิธีการเทคานรั้วเนาะค่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดสิบ่ให้เสาล้มเนาะค่ะเนาะ เวลาเฮา เฮาตึงไอ้ลวดหนามแล้วนี่บ่มีล้มเนาะค่ะพี่น้อง มันสิแน่นมากๆเลยเด้อค่ะ นี่ถือว่าแล้วแล้วเนาะค่ะสำหรับ เจ็ดสิบห้าเมตรนะคะนี่นะที่แนมเห็นอยู่นี่เนาะเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งกะ สิพาย่างเบิ่งทีละต้นทีละต้นเนาะค่ะเนี่ยวิธีเทคานเนาะค่ะนี่นะ แต่ก็ยังแล้วบ่ทันเบิดดอกเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่ามันสิมีบางต้นที่ยังแบบ ปูนเบิดเนาะค่ะเราต้องผสมปูนใหม่เนาะค่ะเนาะ นี่เนาะ วิธีวิธีเทปูนเนาะค่ะเนาะนี่นะ ที่บ้านไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดอยู่นี่เนาะค่ะ เฮาใช้วิธีนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสำหรับผู้ใดมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ก็แนะนำกันได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าไก่ขันบ้านทุ่งน่ะเหลืออยู่อีก อีกหลายหลายช่วงแฮงหลายหลายร้อยเมตรเลยล่ะ เพราะว่าเพิ่งสิได้หน้าแรกนี่เจ็ดสิบห้าเมตรเองเนาะจากเนื้อที่ยี่สิบไร่นั่นเนาะค่ะเนาะ นี่ เพิ่งสิได้แค่ช่วงนี้ล่ะค่ะนี่นะหน้านี้เนาะ สำหรับผู้ใดมีเทคนิคดีๆเทคนิคง่ายๆนี่แนะนำไก่ขันบ้านทุ่งแหน่เด้อค่ะเด้อ สำหรับไก่ขันบ้านทุ่งเองก็ มาแนะนำวิธีของบ้านเฮาเฮ็ดเนาะค่ะนี่นะ ของบ้านไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดเนาะค่ะเฮาเฮ็ดวิธีนี้เนาะ เพิ่นบอกว่า เวลา ขึงลวดหนามขึงหยังแล้วนี่สิบ่มีวันล้มเพิ่นว่าจั่งซั้นนะ เฮาก็เลยใช้วิธีนี้เนาะค่ะนี่นะ อันนี้ไก่ขันบ้านทุ่งก็ยืนอยู่บนถนนเนาะค่ะนี่นะถ่ายให้เบิ่งเนาะ เจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะ ยี่สิบหกต้นเนาะยี่สิบห้าช่วงเนาะ เฮาค่ะ ฝังแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเฮาเทปูนให้มันแล้วเบิดทุกต้นก่อนเนาะค่ะเนาะ สำหรับงบประมาณการลงทุนของ ของเส้นนี้เนาะค่ะนี่เจ็ดสิบห้าเมตรนี่ก็ โดยคร่าวๆเนาะค่ะ สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทเนาะค่ะเนาะอย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่งได้แจกแจง ให้ฟังตั้งแต่ต้นๆนั่นล่ะค่ะ เสายี่สิบหกต้นก็คือต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะก็สิตก สามพันเก้าร้อย เนาะค่ะ แล้วก็ใส่ปูนอีกสองลูกก็ สองลูกนี่ก็สองร้อยหกสิบเนาะ แล้วก็ทราย ทรายอีกสองร้อยแล้วก็หินอีกสองร้อยเนาะรวมๆแล้วก็สิเป็น สี่พันห้าร้อยหกสิบ เนาะค่ะ สำหรับความยาวเจ็ดสิบห้าเมตรแล้วก็ ช่องว่างก็คือสามเมตรสามเมตรเนาะที่เฮาเว้นช่องว่างไว้คือสามเมตรสามเมตรเนาะค่ะนี่นะ อันนี้ก็ผสมปูนต่อเนาะค่ะพี่น้องเพราะว่า ไอ้ที่ผสมไปน่ะมันบ่พอเนาะค่ะเนาะ ก็เลยได้ผสมต่อเนาะ นี่นะ ก็สิมาสิ้นสุดอยู่วังนี้เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่อยู่วัง อยู่วังเสาสองต้นนี่ล่ะเพราะว่าเฮาสิเฮ็ดหัวมุมอยู่วังนี้เนาะ นี่ล่ะมาสิ้นสุดอยู่วังนี้ล่ะ แล้วก็อีกยาวมากเลยค่ะหน้านี้เนาะหน้านี้นะฮอดบ้านหลังพุ่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับพื้นที่ของเฮาเนาะ แต่ว่ามันสิเกิดขึ้นในอนาคตเนาะค่ะเพราะว่า ตอนนี้เฮาบ่ทันได้มีงบเฮ็ดเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ได้มาถ่ายให้เบิ่งแค่หน้าเดียวก่อนเนาะค่ะคือหน้านี้ล่ะหน้าเจ็ดสิบห้าเมตรนี่ล่ะ นี่เนาะบรรยากาศโดยรอบเนาะค่ะนี่นะ พู้นน่ะ เถียงนาของเฮาเนาะค่ะเนาะ อนาคตก็เป็นบ้านนั่นล่ะค่ะเฮาก็สิเฮ็ดบ้านอยู่นั่นล่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะค่ะ สำหรับโปรเจกต์โคกหนองนาเนาะค่ะ โคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่ง เดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งนะเฮ็ดหยังแหน่ ในพื้นที่นี้แล้วไก่ขันบ้านทุ่งสิพยายามอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ เฮาสิปลูกหยังแหน่ เฮาสิเฮ็ดหยังแหน่ เฮาสิเฮ็ดหยังขึ้นมาแหน่เนาะค่ะ สำหรับพื้นที่หม้องนี้เนาะ เดี๋ยวสิพยายามอัปเดตให้เบิ่ง ทุกๆช่วงเนาะค่ะเนาะ ก็อย่าลืม ติดตามกันแล้วก็ให้กำลังใจกันแหน่เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับโคกหนองนาโมเดลเนาะค่ะเนาะ ยี่สิบไร่มันสิเกิดขึ้น ได้ดีส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวเราก็ติดตามกันในอนาคตเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็พามาเบิ่งวิธีการ เทลวดหนามเนาะค่ะเนาะ เทคาน ลวดหนามเนาะค่ะนี่นะ แล้วเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะนี่นะสำหรับ เจ็ดสิบห้าเมตรเนาะค่ะ เสายี่สิบหกต้น แล้วก็ ช่วงระหว่างห่างก็คือสามเมตรสามเมตรเนาะค่ะระหว่างต้นเนาะค่ะเนาะ ก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับหน้านี้เนาะ งบประมาณการลงทุนก็ สี่พันห้าร้อยหกสิบ บาทตามที่บอกเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยังเหลืออีกหน้าหนึ่งเนาะค่ะนี่หน้านี้เนาะหน้านี้นะถึงบ้านหลังพุ่นเลยเด้อค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ